สารของปูตินในระยะหลังคือเขาต้องการส่งสัญญาณเตือนชัดๆอย่างที่ Daily Mail ได้รายงาน และสิ่งที่เขาพยายามจะเตือนก็คือว่าประเทศต่างๆที่ต้องการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการปฏิบัติการการสู้รบ ของรัฐบาลของวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ในยูเครนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ในที่นี้คือถ้าคุณไปอ่านดูในรายละเอียดที่ปูตินได้พูดถึงตามที่ Daily Mail ได้นำมาตีพิมพ์เนี่ยเขาเตือนหลักๆนะไปถึงประเทศ ที่ไม่ใช่มีประชาชนที่แบบเห็นใจชาวยูเครนและอยากที่จะบินไปสู้รบนะฮะอันนั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องสีสัน แต่ที่เขาเตือนหนักๆก็คือประเทศใหญ่ๆอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา ให้ไฟเขียว ว่าประเทศในยุโรปอย่างเช่นโปแลนด์สามารถส่งเครื่องบิน fighter jet ไปช่วยยูเครนได้ เขาเตือนเลยว่าถ้าประเทศไหนส่งเครื่องบินรบเข้ามาช่วยให้ปัจจัยพิเศษระดับที่เป็นระดับเครื่องบินรบเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่รับผู้ลี้ภัยแต่ว่า มามีส่วนร่วมในการสนับสนุนเครื่องบินรบให้กับยูเครน ประเทศนั้นในสายตาของรัสเซีย ก็จะถูกมองว่าเป็นประเทศซึ่งพร้อมที่จะเข้าร่วมในสงครามรอบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ควรจะแบนสื่อของรัสเซีย สื่อของรัสเซียสื่อสารในสิ่งที่เป็นประเด็นที่สมควรที่จะมีการสื่อสารออกมา เพื่อให้ได้มุมที่แตกต่างและนอกเหนือไปจากนั้นเพื่อให้รู้ว่ารัฐบาลรัสเซียเขาคิดว่าอย่างไร เวลาดู อาร์ ที มันก็มีความรู้สึกเหมือนกับเวลาผมกำลังดูซินหัวหรือ ซี ซี ที วี อะไรก็แล้วแต่ ในขณะเดียวกัน นอกเหนือไปจากนั้นการสื่อสารออกมาจากมอสโกในรอบนี้มันเป็นการสื่อสารในแบบที่ไม่มีบลัฟ ในแบบที่สะท้อนออกมาว่าเฮ้ย ถ้าเกิดมีประเทศในยุโรปเลือกที่จะช่วยยูเครน ด้วยการส่งเครื่องบินรบไปช่วย ในที่สุดแล้วประเทศนั้นก็จะถูกปฏิบัติการ แบบที่ยูเครนถูก โดยที่รัสเซียจะเป็นฝ่ายปฏิบัติการ ส่วนฝ่ายฝ่ายรัสเซียจะปฏิบัติการโดยที่เป็นการสอยเครื่องบินรบลำนั้นให้ตกลงเฉยๆ หรือมากกว่านั้นอันนี้คงจะต้องรอดู หนึ่งในสิ่งที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้พยายามเรียกร้องเนี่ยคือว่าเขาต้องการให้ สหรัฐอเมริกาหรือนาโต้หรือ ยู เอ็น ก็แล้วแต่ ทำให้โซนซึ่งเป็นพื้นที่ทางอากาศ น่านฟ้าเหนือประเทศยูเครนเป็นโซนซึ่งเครื่องบินรบของรัสเซียไม่สามารถบินเข้ามาได้ เขาต้องการ no fly zone ในในเขต ซึ่งเขากำลังสู้รบอยู่เพราะว่าเขาไม่สามารถยับยั้งการปฏิบัติการทางอากาศจากรัสเซียได้ ข้อเสนอของเซเลนสกี้นั้นอันตรายอย่างมาก เพราะเขาพยายามที่ยั่วให้ประชาคมโลกนั้นเห็นด้วยว่าพื้นที่เหนือน่านฟ้ายูเครนนั้นจำเป็นที่จะต้องเป็น no fly zone คือไม่มีเครื่องบินบินเข้ามาได้เลย รวมไปถึงเครื่องบินรบของรัสเซียด้วย การที่จะไม่ให้มีเครื่องบินรบของรัสเซียเข้ามาแล้วทิ้งระเบิดในบริเวณน่านฟ้าของยูเครนเป็นสิ่งที่ดี ถ้าทำได้จริงโดยที่ไม่มีสงครามใหญ่ในภูมิภาค แต่ถ้าเกิดนาโต้หรือสหรัฐหรือจะทำผ่านองค์การ ยู เอ็น ก็ตามถ้าทำได้ซึ่งคงจะไม่ได้แต่ว่า ถ้าคุณจะตัดทำ no fly zone ขึ้นมาในบริเวณนั้นเนี่ยมันแปลว่าประเทศซึ่งจะต้องใช้กำลังทางอากาศในการสอยเครื่องบินรบของรัสเซียเนี่ยประเทศนั้นก็จะหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นข้อเสนอของเซเลนสกี้ในการให้มี no fly zone นั้นถ้าทำจริงเนี่ยก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยแหละ จะต้องเอาเครื่องบินรบ ไปสอย ก็คือไปรบอะแหละไปสอยก็คือไปรบ ไปรบกับเครื่องบินรบของรัสเซีย ในน่านฟ้า ของยูเครน
За попередньими даними
คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมคนเขาพยายามที่จะบอกว่าเซเล
Генштабу,
นสกี้เนี่ยชอบ
ми втратили за сьогодні вже
ชักศึกเข้าบ้าน
сто тридцять сім
เอาจริงๆแล้วณเวลานี้เซเลนสกี้เขาไม่ได้ชักศึกเข้าบ้าน
наших героїв, наших
เซเลนสกี้เขาพยายามรักษา
з них десять
เขตแดนและอำนาจอธิปไตยของประเทศที่เขาเป็นประธานาธิบดี
офіцерів, поранено триста шістнадцять.
เขาประมุขของรัฐเขามีหน้าที่รักษาเขตแดนของประเทศของเขา
Я вдячний усім, усім, хто рятує Україну саме зараз і допомагає зберегти
นั่นนั่นคือสิ่งที่เขาควรจะทำ
порядок в державі. Ворог наносить удари не тільки по військовим,
แต่ว่าผลข้าง เคียง ของความที่เขาเนี่ย
не тільки по військовим об'єктам,
ไม่เข้าใจว่า no fly zone มันคืออะไรเนี่ยนะฮะ
але й по цивільним. Вони
เขากำลังจะนำประเทศเขายูเครน มาเป็นชนวน จุดให้มีสงครามใหญ่ในภูมิภาค หรือแม้กระทั่งสงครามโลก และพูดตามตรงมันไม่คุ้มฮะ ต่อให้ราคาที่ต้องจ่ายกับการที่ยุโรปตะวันตกและสหรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามในยูเครนเลยสมมุติว่าราคาที่ต้องจ่าย คือยูเครนสูญเสียความเป็นเอกราช แล้วรัสเซียได้เข้ามาปกครองชั่วคราว ซึ่งเดี๋ยวถึงเวลาก็ปกครองไม่ได้แล้วก็ต้องออกไปอยู่ดีแหละ สมมุติว่าราคาที่ต้องจ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็คือจะต้องยอมเสียสละให้ยูเครนตกเป็นของรัสเซียชั่วคราวเนี่ยนะฮะพูดตามตรงฮะ คุ้มครับ คุ้มครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายูเครนไม่สำคัญพอ ยูเครนไม่สำคัญพอที่จะเอามาแลก ถ้าเกิดราคาที่ต้องจ่ายเนี่ย คือสงครามโลก มันไม่คุ้ม